คนกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกัน นี่เราก็สังคมที่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันในน้ำต้มนี่ตัวหมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลย พ่อแม่ต้องให้เรียนเมาน้ำต้มเนี่ยม้วนจัดแต่ว่าดีจริงแต้วกรุงเทพแต้วดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีต้มมันอ๋อ กูป่าขึ้นกวนอย่างนี้ว่าหลงกูมึงเนี่ย มึงที่ไปออกคอยอยู่จังมาแต่บ้านเราดูแม่ประนี้ว่าโปลกนักกว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วน้ำต้มวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็ตั้งไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอไม่ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนอย่าให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กที่ต้มไม่ได้ทำแบบนั้นมาตุกไม่กูวะ จริงไปก่อนต้มอย่าให้เด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำหมดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันแล้วตึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตระทีนี้ ตัดโลโก้ทำกี้กูจัดตายโหงหรอก มันปานมึง ก็จับกันดีแล้วมันจะได้เบาบางจากใบยามุกกันได้กันเรื่องอาจจะอยากกำกันปล้นกันเย็นกันได้หมดไปมั้ง วันนี้ก็จับหมดเลยเด็กแต่ติดน้ำต่อหมดจับกั้งมีรถกั้งไปได้ตัวแล้วป้าไปกั้งไว้3 เดือนไปอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าๆพาลูกเพื่อนไปอุ้งข้าวเลี้ยงเปรตอยู่ ก็ป้าไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทำเราจะนันโยนเพ้อไปนี่ ตายก็ใจโลกูน พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงกินแล้ว แล้วมึงเคยเอ็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใจเด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดกันเลยโบอ๋อจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับปึ๊ด ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับตอมนายก็บ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับตอมมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละเปรต ตายแต่กันแล้วโยก็ใจเลยไรเห็นกู อันไหนแต่คุยเครียด แรงพี่อยู่แต่เรื่องนั้น นี่คนเราเราก็มันเต้นกันตุกเลยนายเปียกนี่มีความเฉลียวฉลาดบางครั้งแต่มันแรงเกินไปอันนี้ นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับ ผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยฟัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆผมร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้ มึงร้องกับไอ้ร้อยร้องกับไม่พอยืนไม่พายทุกคืนเนี่ย ให้ดีคนตกน้อยๆแล้วร้องกันเหนื่อย แต่หลังตีพอแกแกล้งมันไม่ใช่ได้ร้องดีใจพออาปากว่าแก้วครับอ้าว มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็พอมึงไม่ลอยอะ มึงรู้เพราะว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านไกวร่องก้อนกาอยู่เตะมอย่ายแม่คุณตุบตายอยู่เตะไอ้บ้า เจ้าแรงป่านไม่ก้าวตายอยู่ป่ะนั้น มึงร้องได้ไล่แนวไอ้เปียกไอ้ดอกเพลงนี้ก้องกูได้ไล่แนวแนวไหนมั่งเดี๋ยวมึงร้องเพลงเป็นละลูกทิ้งจะตุงไปจีกรุงลูกวิทย์ ไม่อ่อนได้ยินกูป่ะนั้น ฮันวันก่อนได้ตีหนึ่ง ไปตะกวดได้ตีหนึ่ง ร้องก้องก้อยจะไปประกวดก็ก้อง ว่าแจมละตึงแจม ว่าแจมละแจมรำอ๋อ ลองแล่สักเพลงเดี๋ยวพี่น้องได้ฟัง
หลับตาลองกันจะบายนะเธอตกที่ตื่นเช้าขึ้นมานะจักของเรามาค่อยฟิ
ไอ้ไรจึกจักจึกจักไอ้ไร ว่ากูจำไม่ได้โอ้ เห็นว่าได้ตีหนึ่งว่าร้องแต่กูนี่คือนั้น กรรมการก็ใช่ยังโอ้ ดีเป็น ร้องได้ได้เพลงเหรอ ได้ใต้โฮงจริง ได้นะ ใช่ รู้สิ ไม่ร้องเพลงไงไรแต่ร้อง เพลงร้องเพลงแต่กูกว้างโทกเพลงแต่แรก เพลงทุรพลนั้นมีความหมาย ร้องเป็นไม้แต่ร้องได้ทุรพลตัวเดียวกูให้รางวัล
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็ถ้าแก่ใจ ซาบซึ้งช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า
มันแร่
บรรดาจังสารงูเห่า
มามามาสิฟ้า
ไอ้ไรวะ ไอ้ไรหรือที่กันแต่เกลือนก็ มาจันจอบนี่เพลงนี้ มันแต่งดีนี่ลูก ความหมายมันแข็งนั่น คนแต่งก็ก้าวใจแต่ง เห็นไหมตอนจบมันแต่นำใจเต้นช่วยพวกเดียวไม่พอนั่น อ๋อนี่เมียกับโจแต่มาบวชนี่อ้าวไม่ ว่ากูจบเพลงนี้นะ ก็แต่งบ่ได้อะเพลงน้ำตาจ่าโตเนี่ยเพลงแต่งนานเลย เรียกเราจะไม่ดูเราปนมาเล่นแต่ว่าง ตึงคนยิ่งงันแกได้พวกใกล้ตาวิท แกไปนั่งกำใกล้พวกอยู่หน้าเวทีตึงร้องเพลงปลอบใจตัวเองกำใกล้เปอร้องเปลือ
โบราณท่านว่า ถึงใหญ่ก็นวลเปล่าๆถึงแม้นเท่าลูกงูเห่า
ก็ไข่ผัวเราไม่ใช่ของใคร
คอยร้องแล้วว่า ไอ้โรคเพลงไอ้ไรของ ร้องได้ เก่งของไอ้เปียกถือว่าเป็นศิลปิน อันแต่ว่าสมมติมึงร้องเพลงได้หลายแนว แต่สมมติว่าเพลงยามลามานุ่นได้ไหมเปียก
เมื่อมองฟ้า แม้วันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอม
เดี๋ยวใช่ตั้งเอาเพลงน้ำตาจ่าโตมาร้องกับดนตรีเพลงยามได้ไหม ไอ้โพมึงมาร้องนะ ไอ้ยามึงดินเลยเนี่ย ปากกีด้าพวกกับยาแต่เราไม่ได้กระบอกก็แล้ว เราเล่ตี
จินจุดกันที ไม่ว่าจะนี่ชาติไหน เท่านี้ก็จะแก่ใจ ซาบซึ้งช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารหูเห่า
พอกันหูเห่าไม่บอกร้อง
สุปฏิปันโน ชื่อสีมาขวดโตมาทาก็ไม่หายนี่ กรากเกลื่อนทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนกัน เกากันไม่หมดไม่สิ้น จงเป็นเวรเป็นวงเติด อย่าได้เบียดเบียนรังเคยเลย
นี่มึงคอยตองแล้วนะ พระวัดหลวงพ่อดินจำไปสวดได้จึกยัย ระวังไอ้รอกี่หัว
อ๋อ
โรเพลงบาทหลวงไอ้ร้อย เพลงไอ้ร้อยเปียกจ้ากัดแม่วัวอ๋อ ร้องได้เป็นมึง คนเราเป็นศิลปินต้องทำได้ใช่ไหมไอ้ได้ตามความสามารถ แต่ตึงในปุ่นแก้ววะลูก เตอร์นิโยไก่เปียกไอ้นัดร้องเพลงกันตกคืน ร้องเป็นไหมลูกไอ้ปุ่นแก้วอ๋อเนี่ยอาจารย์ผม แต่แรกก็เชื่อรำวงไม่เคยเลือกผม ไม่เคยเลือกผมกับ ร้องได้นะร้องได้ครับ คิดว่าสุดยอดเลยเพลงเก่าๆแกก็ร้องได้เพลงเพราะไม่ใช่ว่ารถแต่ก็ผมต้องจัด ร้องเพลงไม่ใช่ร้องเปิดร้องเพื่อร้องว่าเมื่อได้เปียกก็เพราะมันรอริ่งต้องเป็นรอริ่งจริงอันรอเลือดต้องเป็นรอเลือดไม่ใช่ร้องเพื่อร้องเพื่อร้องว่า เพลงก็ใกล้ตือร้องได้อะได้แนวกับใจเหมือนจริงก็ได้ ลองแล่สักเพลงที่โลกครับแล่พออีร้องเพลงคุณปองว่าเปียกมึงแล่กู มึงแล่แต่คุณปองเดี๋ยวนี้ของครูหม้อทำมาแต่ปากใต้ มึงแล่แต่คุณปองไอ้เปียกมึงแล่แต่คุณปองว่ามึงแล่แต่คุณปองนี่ แม่คุณปองคุณปองมิ่นตอดเยอะลุยลุยลุย อีกี้ในเปรตนี่ เครียดตักหน้าโบโรตันจริง อีร้องเพลงใจเมืองจริง หาโจกูได้ไหม หอมมาลัย
กูร้องดี หอมมาลัย ที่ชายรับมาจากเจ้า เพราะ
เสียงไม่เหมือนเนอเพราะนายเปียกมึงร้องหวาน ร้องใจเมืองจริงต้องบีบมูกลูก มึงร้องแรกกูบีบมูกไงเหมือนใจเมืองจริงเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใจก่อน
เอาอุดเร็วๆอุด
หอมมาลัย ที่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาว
ตายห้องเสียว ไปแกล้งมันใจ ไอ้เพลงนี่ไม่ตากูว่าดังมาหรอก ในลองแรกที่นายปุดแก้วสักเพลงที่เพลงไรที่ตือร้องได้อะจำชื่อเพลงไม่ใช่โต๊ะผมร้องได้แต่เพลง ไอ้ไรไอ้ไรแล้วเพลงไอ้จัด เดี๋ยวไอ้จัดคนเราเปียงนั้น ไอ้ไร ไอ้เตโกเกี้ยงแก้มดอกไม้รวมตอนนั้นเพลงไอ้ไรนี่ไอ้ไรแต่ละตะโกนไม่ต้องใจละจะมารวมกันนั้นไอ้แต่จัดนี่เรานี่ไม่เข้ากันนะบุญเรานะไม่พอนั้น จบแล้วอัน ยังนึกไม่ออกกันอยู่เลย เพลงไอ้ไรก็ไอ้เปียกก็อยากแต่ทำบุญรวมชาติถึงหูบาทรวมกัน นั่นแหละ